บอกเนี่ยสัญญาสาบานได้ว่าผมไม่ได้มาทำอะไรในรูปนี้นะ อ่ะคุณเห็นเนี่ยมันเป็นหลังรถซึ่งฝุ่นจับอ่ะไม่ได้ล้าง เห็นรูปอะไรบ้างบนหลังรถเนี่ยเห็นไหม
หัวกะโหลกค่ะ
ฉันเห็นเป็นหมาเห็นรูปหมา
เหรอ
ใช่ไหมนั่นเลย
คล้ายๆหัวกะโหลก
คุณกัลยาหลับยัง
คล้าย
คุณกัลยาหลับแน่เลย เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะ เน่เน่ เอา ตรงนี้ก่อน ล่างขวาเห็นไหมจะมีหูตาจมูกปากเห็นไหม
ใช่
ๆชัดไหม
ตาจมูกปาก
เออปู เออชัดละอันนี้เห็นละ
เห็นยังเห็นยัง
เห็นเห็น
เห็นยัง
เห็นแล้ว
อันนี้อันนี้เห็น
อ่าแล้วก็เลยเลยหูตาจมูกปากกลมๆเนี่ยซ้ายตรงกลางเนี่ยเหมือนหัวกะโหลกเห็นไหม
ซ้ายตรงกลางอันนี้ไงเห็นปะ
แล้วก็ซ้ายมาหน่อยก็เป็นหน้าไอ้ข้างบนก็เป็นหน้ากลมๆคือคืออันนี้อาจจะเป็นจินตนาการสร้างสรรค์นะครับ แต่คือเวลาผมถ่ายรูปอะไรต่ออะไรมันแปลกอะว่าผนังบ้านบ้างอะไรบ้าง พื้นห้องน้ำบ้างอะไรมันเป็นหน้าคนเลยเออมันแปลกไหม บังเอิญอะไรจะขนาดนั้น
อาลีเคยถ่ายติดพี่ แบบตอนนั้นอาลีซื้อตึกเนาะตึกสองสอง
นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอดีแล้วเราเห็นข้างบนไหมถ้ามองเป็นหน้าใหญ่ๆอ่ะ เนี่ยมีหลายหน้าเลยซ้อนๆกันอยู่เต็มเลยดูดีๆดิ อ่าไอ้ไอ้ข้างล่างนี่ก็เป็นเหมือนหน้าคนอ้วนๆอีกแก้มยุยๆเห็นไหมมีตามีปากมีอะไรต่ออะไร หน้าใหญ่เลยเห็นไหม
อันเนี้ย
ไอ้รูปกะโหลกจะมีฟันด้วยใช่
เออ มันเป็นเหมือนหัวกะโหลกอะ
มีฟัน
เดี๋ยวผมว่าง
หัวกะโหลกด้านข้าง
เดี๋ยวผมว่างพรุ่งนี้ผมจะวาดมาให้ดูว่าผมเห็นอะไรบ้างแต่แต่คือสิ่งพวกนี้ถ้าเกิดคิดคิดเป็นเรื่องศิลปะ
เป็นหัวกะโหลกด้าน ข้างแต่ไม่ใช่ตรง
คิดเป็นศิลปะก็คือศิลปะมันก็ไม่มีอะไร อันนี้ผมลองหมุน เนี่ยพอหมุนเนี่ยโอ้โหเป็นเหมือนหลายตาหลายหน้าเลยเห็นไหม
ๆไม่รู้สึกอะไรนะคะแต่ว่ารูปมันเหมือนนะพี่เห็นเป็นรูปแต่ไม่ได้มีความรู้สึกไม่ได้เห็นอะไรไม่ได้มีจิตอะไรรับสื่อได้อะไร
อืม
แต่มัน
คือมันหน้าเหมือนผีอ่ะ แต่มันอาจจะเป็น
แต่หนูเห็นเป็นมือพี่ ไปเห็นเป็นมือใหญ่มาก
แสดงว่าพี่เห็นเห็นตรงนี้
หรอ
พี่เห็นหนูไปเห็นเป็นมือห้านิ้วเลยพี่ใหญ่มาก
อ่าอันนี้กลับ
แล้วข้างบนอ่ะเป็นหัวกะโหลก
อันนี้กลับกลับหัวกลับหัว
ใช่ใช่
ก็ไม่มีอะไรนะ
พี่พี่กลับลงมาใหม่
ฮะ
นี่นี่เนี่ยเนี่ยนี่เดี๋ยวหนูจะแคปไว้แล้วหนู อ่าหนูแคปแล้ว เดี๋ยวหนูจะไหว้ให้ดูเป็นเป็นห้านิ้วเป็นแขนแล้วก็เป็นห้านิ้วเลยพี่
อืม ก็ช่องเล่าเรื่องผีเนาะเรามองอะไรเราก็ วกเข้าสู่เรื่องผีนะครับ คนคนไม่เข้าใจครับจะบ้ามันเห็นเป็นเป็นกับฝุ่นก็คือฝุ่น แต่โทษทีนะบางครั้งผีเขาก็มาสื่อในอะไรพวกนี้แหละจริงไหม
ได้
ถ้าคนเคยเจอผีเยอะๆจะเข้าใจ นะครับ ผีสามารถมาสื่อสารได้ในหลากหลายรูปแบบ นอกจากการมาปรากฏตัวหรืออะไรต่ออะไร ผมเคยเล่าไปแล้ว
บางทีเขาก็ไม่ได้มีเยอะไงพี่เขาไม่ได้มีแรงเยอะที่จะมาสื่อสารเราบางทีก็ก็พยายามหาแบบหาเหตุ ทำอะไรที่จะสื่อสารกับเราได้อะบางทีเขาก็อยากจะคุยกับเราแต่เราก็ไม่สามารถสื่อกับเขาได้แล้วเขาก็สื่อกับเราไม่ได้แต่ บางทีก็ถ้าคนมีเซนส์จูนกันได้ก็อาจจะเจอแต่ถ้ามันยังไม่มีเซนส์มากพอหรือเขาไม่มีพลังมากพอเขาก็ไม่สามารถจะมาให้เราเห็นได้ตรงๆอะค่ะ
อืม
บางทีก็จะมาแบบเป็นรูปแปลกๆเป็นรูปสัตว์มั่งอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเป็นแมลง
อืม
ผีเสื้อเป็นอะไรที่มันบินเข้ามาอะไรเงี้ยประมาณ
อืมอ่ะเอาเป็นว่าคุยเรื่องอื่นกันบ้าง <laughs> คุณทศกัณฐ์บอกวิญญาณเต็มเลยใช่ครับใช่ถ้าคิดเป็นเรื่องเชิงวิญญาณนะ คือรายการผมนำเสนอแต่ผมไม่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 สรุปแล้วกัน เพราะถ้าพวกนักวิทยาศาสตร์อะไรต่ออะไรเขามาดูเขาว่าโอ้มันไร้สาระมันก็เป็นฝุ่นเป็นอะไร แต่ทำไมบังเอิญนะใช่ไหมทำไมบังเอิญเป็นหน้าคนนะ มีปากมีตามีจมูกมีหัวมีหูมีอะไรต่ออะไรแปลกไหม บังเอิญอะไรขนาดนั้นใช่ไหม และรับและถ้าใครดูรายการผมมาจะครบรอบปีหนึ่งขวบแล้วเนี่ย จะรู้เลยว่า ขนาดกำแพงบ้านผมเนี่ยผมก็อธิษฐานนะเวลาให้เขาฉาบขัดมันเนี่ย โยนปูนไปผมก็ร่วมโยนแล้วผมอธิษฐานเออให้มา เป็นมีแบบเทพมีวิญญงวิญญาณอะไรก็เคยให้ดูในตอนหนึ่งเต็มเลยนะ หลายสิบเลยนับนับเนี่ยเพียบเลยสามสี่สิบ เป็นหน้าคนหน้าอะไรต่ออะไร แล้วก็รอบนั้นก็มีคนเห็นเลขด้วยแต่ว่าไม่ได้ซื้อกันออกด้วยนะ ให้ให้ดูช้าไปมั้งเออ อ่ะ เดี๋ยวคุณทศกัณฐ์เคยเจอผีไหมครับน้องอารีเตรียมตัวเล่าเพราะว่า เมื่อกี้ลินดาเขาเล่าเก่งเขาเคยเล่าแบบ คนเดียวตอนนั้นจองจองไปหกชั่วโมง เริ่มไลฟ์ไปจนหกชั่วโมงช่วงแรกๆจะจะไลฟ์นานมากเลย เคยไปถึงเจ็ดชั่วโมงอะไรก็มีแต่แต่มีคนมามาช่วยจัดผมก็หลับ มีบางครั้งก็หกชั่วโมงห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงก็เคยมีนะ ช่วง สามสี่ เดือนแรก ส่วนเรื่องของ คุณทศกัณฐ์เคยเจอเอาขึ้นมาเล่าเปิดเปิดไมค์ได้เลยครับเปิดไมค์ได้เลย